สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะชวนทุกท่านมาทำความรู้จักกับแนวคิดปรัชญาการใช้ชีวิตที่มาจากญี่ปุ่น ซึ่งกำลังได้รับความสนใจไปทั่วโลก และอาจช่วยให้คุณค้นพบความสุขและความหมายของการมีชีวิตอยู่ได้ครับ นั่นคืออิคิไกครับ คำว่าอิคิไกมาจากภาษาญี่ปุ่น โดยคำว่าอิคิแปลว่าชีวิต ส่วนคำว่าไกแปลว่าคุณค่าหรือเหตุผล ดังนั้น อิคิไกจึงหมายถึง คุณค่าของการมีชีวิตอยู่ หรือเหตุผลที่เราตื่นขึ้นมาในทุกๆวันนั่นเองครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสำเร็จหรือเงินทอง แต่เป็นเรื่องของการค้นพบความสุขและความพึงพอใจจากภายใน แนวคิดนี้โด่งดังมาจากวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากหมู่บ้านโอกินาวาซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประชากรผู้สูงอายุจำนวนมาก ที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีอายุยืนยาว อิคิไกช่วยให้พวกเขามีแรงบันดาลใจ มีพลังงาน และมีจุดมุ่งหมายในชีวิตครับ เพื่อให้เข้าใจอิคิไกได้ง่ายขึ้น ลองนึกภาพวงกลมสี่วงที่ซ้อนทับกันนะครับ อิคิไกจะเกิดขึ้นที่จุดตัดของสิ่งเหล่านี้ วงกลมแรก สิ่งที่คุณรัก คือสิ่งที่คุณหลงใหล ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วเพลิดเพลิน ไม่รู้สึกเบื่อหน่าย เช่นการอ่านหนังสือ การเล่นดนตรี การทำอาหาร การท่องเที่ยว หรือการดูแลสัตว์เลี้ยงเป็นต้น วงกลมที่สอง สิ่งที่คุณถนัดทำได้ดี คือความสามารถหรือทักษะที่คุณมีติดตัว ทำแล้วออกมาดีกว่าคนอื่น หรือทำแล้วมีประสิทธิภาพ เช่นการเขียน การออกแบบ การแก้ไขปัญหา การสื่อสาร หรือการจัดระเบียบเป็นต้น วงกลมที่สาม สิ่งที่คุณสร้างรายได้ได้ คืออาชีพหรือสิ่งที่สามารถสร้างรายได้เลี้ยงชีพให้กับคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ ธุรกิจส่วนตัว หรืออาชีพเสริมครับ วงกลมที่สี่ สิ่งที่โลกต้องการหรือเป็นประโยชน์ต่อโลก คือสิ่งที่สังคมหรือโลกกำลังขาดแคลน และคุณสามารถตอบสนองความต้องการนั้นได้ หรือเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นและสังคมโดยรวมครับ เช่นการช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม การสอนหนังสือ การดูแลสุขภาพ หรือการสร้างสรรค์นวัตกรรมเป็นต้น เมื่อคุณสามารถค้นพบจุดที่วงกลมทั้งสี่นี้มาบรรจบกันได้ นั่นคือคุณได้พบกับอิคิไกของคุณแล้วครับ การค้นพบอิคิไกมีประโยชน์มากมายต่อการใช้ชีวิตของคุณครับ ข้อแรกคือ สร้างความหมายและเป้าหมาย เมื่อคุณมีอิคิไก คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมีจุดมุ่งหมาย มีอะไรบางอย่างที่ต้องตื่นขึ้นมาทำในทุกๆวันครับ ข้อที่สอง เพิ่มความสุขและความพึงพอใจ การได้ทำสิ่งที่รัก ถนัด และเป็นประโยชน์ แถมยังสร้างรายได้ได้ด้วย ย่อมนำมาซึ่งความสุขและความพึงพอใจอย่างแท้จริงครับ ข้อที่ สาม ลดความเครียดและภาวะหมดไฟ เมื่อคุณทำงานที่สอดคล้องกับอิคิไก คุณจะรู้สึกมีพลัง ไม่ใช่เหนื่อยหน่าย และจะสามารถรับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้นครับ ข้อที่ สี่ ช่วยให้มีอายุยืนยาวขึ้นครับ การมีจุดมุ่งหมายในชีวิต และทำกิจกรรมที่มีความหมายอย่างสม่ำเสมอ เชื่อมโยงกับการมีสุขภาพจิตที่ดี และอาจส่งผลให้อายุยืนยาวขึ้นได้ การค้นหาอิคิไกไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะครับ มันคือการเดินทางแห่งการค้นพบตัวเอง อาจลองสังเกตจากคำถามเหล่านี้ครับ อะไรที่คุณชอบทำมากที่สุด คุณจะใช้เวลาทำสิ่งนั้นได้นานแค่ไหนโดยไม่รู้สึกเบื่อหน่าย อะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดี คนอื่นมักจะขอให้คุณช่วยในเรื่องอะไรบ้าง ทักษะหรือความสามารถของคุณสามารถสร้างรายได้ได้อย่างไรบ้าง ปัญหาอะไรในโลกที่คุณรู้สึกอยากเข้าไปช่วยแก้ไข คุณอยากเห็นโลกเป็นอย่างไร ลองจดบันทึกคำตอบเหล่านี้แล้ว พยายามมองหาจุดเชื่อมโยงระหว่างกัน อาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวก่อนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ตัวเสมอไป อิคิไกจึงเป็นแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังครับ มันชวนให้เรากลับมาสำรวจตัวเอง ค้นหาแก่นแท้ของความสุข และสร้างชีวิตที่มีความหมายด้วยตัวเราเองครับ เพราะเมื่อเราค้นพบเหตุผลที่เราตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน เราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่และมีความสุขอย่างแท้จริงครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ สวัสดีครับ